ต้มมาม่าใส่อึ่งครับพี่น้อง นี่อึ่ง อู้ สิบสามกัน Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยว บื้อพี่น้อง มามามามีแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับ ต้มมาม่าใส่อึ่งครับพี่น้อง นี่อึ่ง อู้ ต้มมาม่าใส่อึ่ง นี่ครับมาม่า อ่ะลุงวันเอาแบบต้มยำมานี่ครับ อุ้ย สุดยอดครับพี่น้องวันนี้ <laughs> เมนูนี่ครับถือว่าเป็นเมนูดัดแปลงครับพี่น้องลุงวันอยากกินเด้อ กับบอกว่า แต่แต่คนมักเนาะครับเนาะบางคนก็ว่ามันเข้ากันอยู่บ่ลุงวัน ตอนลุงวันก็ว่าลุงวันเคยเฮ็ดกินอยู่ครั้งหนึ่งสมัยเฮ็ดคลิปแรกๆแซ่บเด้อพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็ได้มาตุ่มงามๆครับหอมๆจากน้องเล็กสาผ้าจวดครับฝากมาให้อายซ่ากินอ่ะ แซ่บๆกันครับ โอ้ลุงวันวัด คือบ่เป็นจวดเอาพี่น้องมาบู๊ย โอ้เอามาเข้มๆเลยมือ <laughs> เอาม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 า อู้ อีกเล็กอีกน้อยพี่น้อง อืม อืม จวดจานเลย มาต้มยำ ใส่อึ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย อืม เจ้าอีกแบบหนึ่งพี่น้อง อืม บรรยากาศก็ คือเก่าพี่น้อง อืม ทงไงทงหน้า อืม สังเกตเหงื่อ อืม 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 ลองข้อดีๆพี่น้อง มามามา สิบสามกัน อืม กระดูกแตกโคบๆ อืม จวดจ้าดพี่น้อง จะกินฟังได้ <laughs> มาม่าใส่อึ่ง สูตรลุงวันคิดอยากเอง <laughs> เผ็ดจั่วจัด อืม เนื้อสัตว์แล้วพี่น้อง ครับ อืม อืม เอาพี่น้องมา อืม บรรยากาศดีดีพี่น้อง ข้างหลังลูกวันเพิ่งล่างง่วงเขาขอก ฮะ สุดเท่านั้นเลย พูดถึงอึ่ง กินยำได้แซ่บพี่น้อง ช่วงนี้ เริ่มหลาแล้ว เข้าหน้าฝน <laughs> อึ่งไข่พี่น้อง ไข่เต็มท้อง สุดเท่านั้น อืม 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 อ่ะ ครับ อืม ต้มหอมๆพี่น้อง อืม นี่พี่น้องโอ้ เนี่ยเนื้อนวลเพิ่น หอม ข้างในเพิ่นเนี่ยเอาไปติดอัน ติดว่าวเลยครับ ติดบาวเออ ข้างในเนี่ยกินได้เนื้อ อืม เนี่ยนวลมันครับ โอ้ใส่ซ้อนผิดประเภทเดี๋ยวนะ ว้า หอม หอมหวานครับ ข้อห้อง <laughs> หอมหวานมันๆอ่ะรู้ว่า คดเนื้อขึ้นมา ปกติเอาเอาข้าวเหนียวห่อบายบวกคือหมกม่วงกันได้ครับ ตาลุงวันนั่นเวลาหน่อยลุงวันก็กินพ่อให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับนี่ เนื้อ อืม ผู้ใด เอฟ ซี หน้าหมูตุ่มบ่ผิดหวังครับพี่น้อง อืมหอม ลุงวันเอามากินพ่อ ให้พี่น้องได้รสชาติน้ำเนาะ อืม อืมหอม เอาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เมนูมื้อนี้ก็ต้องขอบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเนาะ ต้มมาม่าใส่อึ่งอ่าเป็นสูตรของลุงอ้วนลุงอ้วนจะกินเองครับบางคนเพิ่นก็ว่ามันเข้ากันอยู่บนลุงอ้วนแต่ลุงอ้วนก็ว่าโอเคได้อยู่เนาะแซ่บอยู่แล้วแต่คนชอบนะครับจริงๆแล้วลุงอ้วนเป็นคนที่มักอ่าอึ่งอยู่แล้วนะครับต้มอึ่งหรือว่าเมนูเกี่ยวกับอึ่งอ่ะมื้อนี้ก็ได้มาตุ๋มหอมจากน้องเล็กสาผ้าจวดมาปิดท้ายครับ อืมอ่ะสุดท้ายท้ายสุดก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลุงอ้วนเนี่ยลูกอีสานพากินพาเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอ่ามื้อนี้ก็จากล่างกันด้วยนี่ครับบรรยากาศดีๆทุ่งนาใต้ตีนเขาคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม ปูนปูน